กับโอ๊ตยโสธร โอ๊ตยโสธร โอ๊ตยโสธร โอ๊ตยโสธร
ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผมครับน้องเอกกับช่องลูกชาวนา Channel อีกเช่นเคยครับอ่าฮะ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมาพูดถึง ปัญหาเกี่ยวกับข้าวโพดครับ ที่กำลังมีปัญหาอยู่ณตอนนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของเพลี้ย ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยกระโดดท้องขาวนะครับแล้วก็ เพลี้ยน้ำมันหรือเพลี้ยอ่อนนะครับซึ่งสร้างความเสียหายให้กับข้าวโพดเป็นอย่างมากณขณะนี้นะครับสำหรับเพลี้ยสองตัวนี้นะครับเวลาการทำลายเขาเนี่ยเขาจะทำลายกันคนละแบบแต่สร้างความเสียหายให้กับต้นข้าวโพด ที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะเข้าไปว่าเพลี้ยแต่ละตัวไม่ว่าเพลี้ยกระโดดท้องขาว หรือว่าเพลี้ยน้ำมันเนี่ยเวลาเขาทำลายเขาทำลายยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้ฟังทีละตัวแล้วก็สารกำจัดเนี่ย เราควรจะใช้ตัวไหนนะครับที่มันถูกจุดแล้วก็ที่เราขายหน้าร้านแล้วมันได้ผลดีณตอนนี้นะครับสำหรับแหล่งที่มานะครับแหล่งที่มาอันดับต้นๆเลยนะครับในบริเวณพื้นที่เราทำไร่เนี่ยก็จะมีทั้งไร่ข้าวโพดและไร่อ้อยอยู่ด้วยกันนะครับ คราวนี้แหล่งที่มาสำคัญเลยณตอนนี้นะครับ มาจากไร่อ้อยครับทำไมถึงว่ามาจากไร่อ้อยเพราะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันสักย้อนไปสักหลายๆปีที่ผ่านมามีการเผาและการทำลายเพราะฉะนั้นก็เหมือนการตัดวงจรการตัดวงจรของเพลี้ยพวกนี้ ให้มันหมดไปนะครับแต่ณ สองสาม ปีที่ผ่านมามีการรณรงค์ อย่างชัดเจนแล้วก็มีกฎข้อบังคับห้ามเผาอ้อย ต้องให้ใช้รถให้ใช้รถตัดสดนะครับพอเราตัดสดปุ๊บไอ้พวกนี้ไม่ได้โดนตัดวงจรของมันนะครับพวกเพลี้ยกระโดดหรือว่าเพลี้ยน้ำมันหรือเพลี้ยอ่อนเนี่ยนะครับ ไม่ได้โดนตัดวงจร คราวนี้มันก็ต้องหาแหล่งอาหารใหม่แหล่งอาหารใหม่ของเขานะครับถ้าไม่เป็นอ้อยแปลงใหม่ ก็ต้องเป็นบริเวณใกล้เคียงซึ่งเป็นข้าวโพดนี่เองที่เขาเอ่อที่เพลี้ยพวกนี้สามารถเข้ามาทำลายได้ตอนนี้มีผลกระทบเป็นอย่างมากเลยครับกับข้าวโพดในเขตบริเวณร้านเรานะครับ คราวนี้เรามาดูครับสำหรับว่าการทำลายของแต่ละเพลี้ยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างผมยกตัวอย่างแค่สองเพลี้ยพอนะครับก็มีเพลี้ยกระโดดท้องขาวกับเพลี้ยอ่อนหรือว่าเพลี้ยน้ำมันที่เราเรียกกันนะครับ อันดับแรกเลยเพลี้ยกระโดดท้องขาว วิธีการทำลายของเพลี้ยกระโดดท้องขาวก็คือ เขาจะมาเกาะอยู่บริเวณต้นข้าวโพดเสร็จแล้วเขาไข่บริเวณก้านใบของข้าวโพดเจาะเข้าไปนะครับแล้วก็ไข่ไปข้างในเสร็จแล้วเขาจะทำขุยขาวๆออกมาแปะแปะไว้นะครับแปะไว้ไม่ให้ไม่ให้ไข่ของเขาเนี่ยโดนทำลาย พอเขาไข่อยู่นั้นแล้วตัวอ่อนฟักนะครับตัวอ่อนจะดูดกินน้ำเลี้ยงทั้งหมดของต้นนะครับ เพราะมันไม่ใช่ไข่แค่ตัวเดียวนะครับตัวอ่อนเขามีแทบจะทุกก้านใบอ่ะแล้วก็หนึ่งก้านใบนี่เรียงกันเป็นสิบนะครับ เวลาเขาฟักตัวอ่อนออกมาแล้วตัวอ่อนจะกินน้ำเลี้ยงจนต้นแห้ง แล้วก็ตายไปนะครับ ถ้าเป็นตอนออกฝัก ก็เป็นกำลังออกฝักออกไหมหรือว่าขึ้นกำลังออกดอกหัวนะครับ ดูดจนไม่ได้เม็ดนะครับ ข้าวโพดไม่ติดเม็ดเลยนะครับ ส่งผลกระทบอย่างมากเลยนะครับสำหรับตัวต่อมาก็คือเพลี้ยน้ำมันนะครับ การทำลายของเพลี้ยน้ำมันส่วนใหญ่แล้วที่พบเจอจะเข้าทำลายตอนที่ กำลังออกฝักออกไหมออกดอกหัวนะครับ ช่วงนี้จะมีการเข้าทำลายเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็การทำลายของเขาจะไปเกาะอยู่ตามช่อดอกนะครับทำลายช่อดอกทำลายไหมทำลาย ขั้วฝักนะครับ ดูดกินน้ำเลี้ยงแล้วก็ทำให้ผลผลิตได้ไม่ดีนะครับ เข้าฝักเข้าเม็ดไม่ดี ผสมเกสรไม่ดีนะครับสำหรับเพลี้ยอ่อนหรือว่าเพลี้ยน้ำมัน เพลี้ยอ่อนหรือเพลี้ยน้ำมันเนี่ยสังเกตยังไง ตัวมันจะเป็นตัวสีดำๆครับ ตัวสีดำๆแล้วจะเกาะอยู่เหนียวๆอยู่นะครับ แล้วเราเอามือไปลูบหรือว่าไปบี้เนี่ยมันจะเป็นเหนียวๆเหมือนน้ำมัน ต้องลองตรวจเช็คดีๆนะครับ ว่าในแปลงของท่านเนี่ยแปลงข้าวโพดของท่านน่ะ มีเพลี้ยพวกนี้อยู่หรือเปล่า เพราะไม่งั้นท่านอาจจะไม่ได้ผลผลิต ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาพูดถึงสารที่ใช้ ในการกำจัดเพลี้ยพวกนี้กันนะครับ ครับสำหรับเพลี้ยกระโดดท้องขาวนะครับ เป็นแมลงปากดูดนะครับ สารที่ใช้ป้องกันและก็กำจัดที่ดีณตอนนี้ที่ผมจับไปในบริเวณลูกค้าหน้าร้านนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ สารอิมิดา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สารอิมิดา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้กำจัดแมลงปากดูดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยกระโดด เพลี้ยกระโดดน้ำสีน้ำตาล เพลี้ยกระโดดท้องขาว เพลี้ยจักจั่นนะครับ แต่สำหรับข้าวโพดแล้วเพลี้ยกระโดดท้องขาวนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ วิธีการใช้ก็คือ หนึ่งห่อนะครับ ตัวไหนก็ได้นะฮะหนึ่งห่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ บวกกับตัวนี้ครับ เอสเพนหรือสารบูโฟเฟซินนะครับ ขนาดร้อยกรัมนะครับ หนึ่งห่อเหมือนกันนะครับห้าสิบบาทนะครับ ใช้ร่วมกันนะครับ ใช้บวกกับตัวนี้ก็ได้ หรือบวกกับตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่าชุดนี้ก็ รวมไปสองร้อยบาทนะครับ ฉีดกำจัดเพลี้ยกระโดดท้องขาวในแปลงข้าวโพดของท่าน เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับสำหรับเพลี้ยน้ำมันก็จะมีอยู่ตัวที่เราจับกันเลยแล้วได้ผลดีแล้วตรงเป้าตรงประเด็นที่สุดนะครับ ก็คือสารไทอะมีท็อกแซมนะครับ สารไทอะมีท็อกแซมของร้านเราจะมีทั้งหมดสาม สามตัวนะครับ สารไทอะมีท็อกแซมนะครับ จะกำจัดเพลี้ยแป้ง เพลี้ยน้ำมัน หรือเพลี้ยอ่อนนั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ อยู่ที่ห่อละหนึ่งร้อยบาท เราขายอยู่ที่ห่อละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใช้หนึ่งห่อต่อน้ำสองร้อยลิตร ฉีดพ่นในพื้นที่บริเวณสามไร่นะครับ ใช้บวกไปพร้อมกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสารอิมิดาเจ็ดสิบ แล้วก็บวกบูโฟเฟซินนะครับ บวกไปกับสารไทมีท็อกแซมไปด้วยในตัว คราวนี้ท่านจะได้หมดทั้งสองเพลี้ยเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยกระโดดท้องขาว แล้วก็เพลี้ยน้ำมันนะครับ ก็สามารถกำจัดไปพร้อมๆกันได้ ซึ่งจะทำให้ท่านได้ผลผลิตที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่มีพวกนี้เข้าไปทำลายต้นข้าวโพดของท่านนั่นเอง ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์กำจัด เพลี้ยกระโดดท้องขาว แล้วก็เพลี้ยน้ำมันนะครับ ในแปลงข้าวโพดนะครับ อย่าให้มันทำลายจนท่านไม่ได้ผลผลิตนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ แล้วก็ท่านใดมีข้อสงสัยหรืออะไรสามารถโทรสอบถามกับเราได้ตลอดเวลานะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ จากทางร้านเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ